มึงดูหนังเรา ลงไม่ถึงอาทิตย์ คนดูเป็นพัน
มึงอ่านคอมเมนต์ก่อนเถอะ
坏蛋！呀，这个电视真不好看啊！
What the fuck is this shit?
बच्चा का पिक्चर जैसे बच्चे जैसे ये
หนังแม่งยังนี่ โอ้ผีก็บ่คือว่ามึงเอาเวลาเฮ็ดหนังนี่เป็นอย่างอื่นที่ดีกว่าเด้
หนังกากสัตว์ปลอมชิตมึงเอาเวลาทำหนังไปทำอย่างอื่นดีกว่าเหี้ย
บ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรกะเฮียอะไร มึงใช้ใจดูปะเนี่ย
ตุ๊กแกบ่นอะไร
ตุ๊กแกเฮียอะไรห้องนี้มีตุ๊กแกป่ะ ไอสัตว์นอกห้องกูมาเชี่ยอะไรเชี่ยอะไร
สัตว์ กูชมหนังมึง